โควิดมันจะอาละวาดตอน 2 ทุ่ม กลางวันไม่อาละวาดเก็บต้องกี่รอบกันแล้วเนี่ยแม่ค้าน้ำตาตกกันหมดแล้ว
เงินที่คุณประยุทธ์จ่ายมาที่เรา3 เดือนน่ะคือเราไม่ต้องการหรอกครับช่วงนั้นเพราะว่าเป็นเงินที่น้อยมากเยียวยาเราไม่ได้หรอก
มีใคร ไม่เชื่อมั่นผมไหมยกมือ ก็ไม่มีอีกอ่ะ
ผมว่าถ้าคุณประยุทธ์เหนื่อยก็ ลาออกไปเถอะเงินส่วนนี้ผมไม่ต้องการ
ลาออกดีกว่าค่ะท่านไปเถอะท่านแก่แล้วท่านไปพักผ่อนเถอะค่ะสงสารพวกหนูด้วยค่ะพวกหนูไม่มีเกลือจะกินแล้วค่ะสงสารเลยนะคะแม่ค้าตาดำๆค่ะลูกก็เรียนค่ะ
ประเทศไทยต้องชนะ
ต้องชนะครับ
ต้องชนะ เราต้องชนะไปด้วยกัน เข้าใจไหมนะจ๊ะคนที่จะแก้ปัญหาให้กับเราก็คือ คนไทยทุกคน นะจ๊ะ
ตอนนี้เหรอ ไม่อยากจะเชื่อมั่นอะไรเลยเพราะว่านายกก็นะจ๊ะอย่างเดียวแม่ค้าก็ได้แต่น้ำตาตกเพราะนายกก็ได้แต่นะจ๊ะนะจ๊ะ
ก็บอกแกว่าถ้าแกบริหารไม่ได้ก็ให้แกลาออกไปเถอะ ให้คนอื่นเขามาบริหารต่อ
ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงร่วมกันบ้าง หากความเสี่ยงนั้น เราได้ประเมินอย่างรอบคอบแล้วว่าอยู่ในระดับที่พอจะรับได้
ถ้าแก้แบบนี้เราก็ว่าไม่ได้หรอกเพราะว่ามันระบาดมันไปทั่วถึงแล้ว มันแพร่ไปทั่วถึงแล้ว
อยากจะถามรัฐบาลหน่อยว่าจะมีมาตรการอะไรเยียวยาแม่ค้าบ้างเนี่ยแม่ค้าเดือดร้อนกันมากเลยเนี่ย 2 ทุ่มต้องปิดร้านแล้ว ลูกน้องไม่มีอยากกินแล้วเนี่ยแม่ค้าก็แย่แล้ว
น่าจะลาออกนะถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนต้องตายอะค่ะ อาจจะอดตายก่อนตายโควิดก็ได้
แต่รัฐบาลสั่งให้ปิด ให้ขายถึง2 ทุ่มเราก็กระทบเยอะมากเลยก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะช่วยได้ไหมอ่ะไม่อย่างน้อยเราก็เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าขายตามซอยก็ขอสัก4 ทุ่ม4 ทุ่มถึง5 ทุ่มก็ยังดีใช่ไหมเราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มเข้าไปอีก
จะบอกท่านว่าช่วยลงมาดูรากหญ้าบ้างอย่าดูแต่ที่คนที่เขา มีมาดูรากหญ้ากันบ้างว่ารากหญ้าเขาเดือดร้อนกันแค่ไหนเขาลำบากกันน้ำตาตกกันหมดแล้ว
มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อ 2 เท่า หรือเขาเรียกว่า doubling time เนี่ยนะคะภายใน 2 สัปดาห์ นั้นคร่าวๆ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขพันขึ้นเป็น 2,000 2,000 เป็น 4,000 ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา คาดการณ์ไปในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะยังขึ้นได้ถึง 10,000
คือ เรื่องเวฟ4เนี่ยก็จะมีความเห็น แตกต่างกันเล็กน้อยแต่ความเห็นส่วนตัวผมถือเป็นเวฟ4เพราะว่า1เป็นไวรัสตัวใหม่เป็นไวรัสกลายพันธุ์เพราะตอนนี้กำลังจะเป็นเดลต้าเป็นส่วนใหญ่แล้วซึ่งพฤติกรรมมันไม่เหมือนเดิม
เมื่อไรก็ตามเราการเมืองมานำการแพทย์เมื่อนั้นเนี่ยความเสียหายย่อมเกิดขึ้นเพราะไม่เป็นไปตามหลักการที่ถูกต้อง
ขนาดว่าวัคซีนไม่ดีนะท่านประธานคงทราบข่าวเหมือนผมยังซื้อเพิ่มอีก 6,000 ล้านนะไอซิโนแวคอย่างนี้ประชาชนรับไม่ได้นะครับ
ขนาดประเทศเรายังได้ฉีดยาครบหมดแล้วเลยประเทศไทยเราเหรอ เสียเงินยังไม่ได้ฉีดเลย
เพราะผมรู้ว่าทุกคนเดือดร้อนหมดอ่ะผมก็เดือดร้อนเดือดร้อนใจยิ่งกว่าท่านอีก
เคอร์ฟิว2 ทุ่มไม่รู้มันช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยเพราะว่าไม่รู้โลกมันจะอยู่ตอน2 ทุ่มหรือไง ถึงสั่งปิดร้าน2 ทุ่ม
ผมคุยกับทูตกัน ต่างประเทศที่มาโอ้โหชมทั้งวันน่ะไม่ใช่เขาชมเอาใจผมนะ เขาบอกรัฐบาลนะเขาฝากชมมาประเทศไทยถึงแม้สถานการณ์มันจะรุนแรงแต่เขาเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขไทยว่าจะแก้ได้
ผมขอร้องท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านคิดว่าท่านเป็นอะไร ท่านยังอยู่ดีใช่ไหมอำนาจยังอยู่ดีใช่ไหมมันไม่มีใครกล้ากับสามปอไม่มีใครกล้ากับท่านเพราะท่านมีปืนสักวันหนึ่งประชาชนจะทนไม่ไหววันนี้ขอให้ท่าน ได้นึกถึงประเทศชาติและประชาชนลาออกจากตำแหน่งไปซะ
ลาออกดีกว่าเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารเพราะว่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะนายกบริหารมา7 ปีแล้วอ่ะ ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะสมัยก่อนก็ยังไม่แย่ขนาดนี้อันนี้แย่มาก
นายกคนนี้คนรักทั่วประเทศใครๆก็บ่นหาแกก็บอกแกว่าถ้าแกบริหารไม่ได้ก็ให้แกลาออกไปเถอะ ให้คนอื่นเขามาบริหารต่อทักษิณกับลุงตู่นี่คนละอย่างเลยค่ะ
ขออยากฝากให้คุณประยุทธ์นะครับถ้าคุณประยุทธ์เหนื่อยใช่ไหมครับคุณประยุทธ์ลาออกนะครับแค่นั้นจบ
มันก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้หรอกค่ะเพราะว่าเงินเดือนนายกรวมกันก็แค่นั้นเองแต่ผลกระทบทั้งประเทศมันเยอะกว่านี้ น่าจะลาออกนะถ้าเป็นแบบนี้
รัฐบาลใหม่พูดถึงเรื่อง
ตอนนี้ไม่รู้อยากให้คนดีเข้ามาทำอ่ะเพื่อมาแก้ไขอ่ะ คนที่มีความสามารถอ่ะนะ ขอให้คนที่มีความสามารถเปิดทางให้เขาเข้ามาทำเพราะคนมีความสามารถมีเยอะมาก แต่ที่ว่านายกจะยอมปล่อยไหม จะยอมลงไหมนั่นเอง
ผมขอให้ทุกคนมั่นใจว่าผมจะทำทุกทางเพื่อจะนำพาประเทศของเรา ก้าวข้ามเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปให้ได้อย่างมีสวัสดิภาพอย่างพร้อมเพรียงกันขอให้ทุกคนได้สู้ไปด้วยกันนะครับประเทศไทยต้องชนะ
ต้องชนะ เมื่อถึงยามคับขันประชาชนต้องการผู้กล้าหาญ เมื่อถึงคราวปรึกษางานต้องการผู้ที่ไม่พูดพล่ามไม่พูดไร้สาระไม่พูด สิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์บิดเบือน
เมื่อเราเปิดประเทศไม่ว่าเราจะเตรียมการป้องกันขนาดไหนก็ตาม ก็จะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นบ้าง
ก็เปิดไปแล้วที่ภูเก็ตแล้วเป็นไงล่ะคะ
เปิดไม่กี่วันเองนะคะภูเก็ตเปิดก็ตายค่ะตอนนี้เปิดก็ตายไม่เปิดก็ตาย